สวัสดีค่ะยายพรมาแล้วค่ะ วันนี้ยายพรมากินข้าวนะคะชวนมากินข้าวอีกแล้วค่ะไม่รู้จะไปถ่ายอะไรเพราะมันร้อนจริงๆ สวัสดีเซทุกคนนะคะ มากินข้าวกัน กินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราก็แตงโมนี่ค่ะเขาแฟนหั่นไว้ให้แล้ว วันนี้ กินข้าวนี่ ปีกไก่เมื่อวานนี่ ก็กินนี่ ปีกไก่เมื่อวาน อันนี้อย่าว่ากันนะเมื่อวานไป ไปเที่ยว ก็เลยซื้อซื้อมาค่ะ <laughs> เพราะว่าอร่อย แล้วก็หน่อไม้ต้มหน่อไม้ต้มนะคะ แล้วก็ปลาร้าซับ <laughs> กินปลาร้าซับกันเด้อ มากินข้าวกัน เดี๋ยวกินน้ำ กลับจากทำงานมาก็เพิ่งอาบน้ำพี่น้อง อาบน้ำเสร็จก็หาของกิน ไม่รู้จะกินอะไรก็ไก่ซื้อมาเมื่อวานนี้เพราะมันอร่อยก็เลยซื้อมา เมื่อวานไปเที่ยวแต่ไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะหรอกเพราะว่ามันร้อนมาก ไม่ใช่ไปเที่ยวไปไปก็วัดไปก็พระ ที่บ้านเราก็เอาพระไปเนี่ยกินข้าว ร้อนมากเลยมัดผมไว้อย่างงี้อาบน้ำเสร็จ ซับผม กินหน่อไม้ต้ม ปลาร้าซับ พี่น้องกินอย่างนี้แหละกินง่ายๆเดี๋ยวพอเนื้อกินง่ายๆ อืม อร่อย ถ้าหน่อไม้ต้มบ้านเองสมัยก่อนไป หาหน่อไม้ หน่อไม้ป่าหน่อไม้ไผ่บ้านหน่อไม้ป่าแถวบ้าน ถ้าหน่อน้อยๆก็มาตัก มา ทุบแล้วก็ ต้มใบยะนางอร่อย อืม เดี๋ยวควันลงมาแล้ว กินไก่ต้องเอามือกิน 不要大声，然后我要叫这个。เมื่อวานไปเที่ยวซื้อนี่ เขากินไง อืม ปีกไก่ทอด ข้าวทอดก็อร่อย เราไม่มีเวลาทอด นะพี่น้อง เหมือนปีกไก่ทอดใส่กระเทียมกระเทียมพริกไทย กินสองไม้สองมือ อันนี้หน่อไม้ต้ม น้องสะใภ้ต้มไว้ให้พี่น้องสาว น้องแฟนเอาไปไทเป เขาลืม <laughs> ก็เลยหวานปากยายพร <laughs> เขาลืมไป เขาใส่ตู้เย็นไว้เขาลืมเอาไป หวานปากยายพรได้ทีนี้ เขาต้มแล้ว ต้มให้เรียบร้อย ต้มเป็นหัว ร้อนแบบพี่น้องผม มาเลยไหม ร้อนมาก แกนอน แกนอนข้างบน แกไม่เปิดแอร์นอน แกเปิดประตูเอานอน แบบว่า ประเทศไต้หวันมีแต่ความร้อนเยอะตอนนี้ บ้านไหนบ้านไหนก็มีแต่แอร์ ที่นี่โลกร้อนเพราะอะไร เพราะว่าคนใช้แอร์กันเยอะ รู้ไหม คนจะใช้แอร์กันเยอะ ใช้ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้ากันเยอะ มันก็เลย ความร้อนมันก็มาเยอะ บางบ้านมีตั้งหกเครื่องเจ็ดเครื่อง เปิดแอร์ ค่าน้ำค่าไฟน่ะ เดือนหนึ่งหมื่นสองหมื่น แต่ว่าบ้านเองก็คงเป็นแบบนี้แหละ แต่ว่าพูดถึงถ้าบ้านไม่ค่อยแพงแล้วเพราะว่ายายพรไม่ได้นอนแอร์ เพราะว่าแพ้แอร์ แผ่นกระดูกไก่ เขาก็ทอดไงเขาทอดแบบไม่เหมือนบ้านเรา กระเทียมพริกไทย ก็มีพริก อืมไม่ได้เลย กินละอืมปีกไข่ทอด ทอดกระเทียมพริกไทยแล้ว แล้วก็หน่อไม้ต้ม โอ้ยพูดถึง รถเมื่อวานว่าจะถ่าย ขึ้นไปบนรถหนวกหูแล้วคุยกัน แล้วก็ เปิดทีวีดู ดูตลก เปิดทีวีดูตลก กับคนก็เสียงดังก็จะถ่าย ถ่ายคลิปไว้ดูแหละ แต่ว่าก็ได้ถ่ายนิดหน่อยเป็นปลาเป็นเดินค่ะเดินอะไรเงี้ยมีนิดหน่อยแต่ไม่ได้ตัดต่อตัดต่อไม่เป็น ก็เลยถ่ายนี่ดีกว่า อาบน้ำเสร็จก็ กินง่ายๆอืมปลาร้าซับตะวันนั่น ใส่ตู้เย็นไว้ เอา ฝานี่ไหนฝานี่ กินไก่ตกพี่น้องเห็นปีกไก่วันนี้ เมื่อวานไปสี่สิบกว่าคน รถบัสคันหนึ่ง ก็พาไปเที่ยวเนี่ย กลับมาสองทุ่มกว่า ท้องทุ่มบ้านนี่เขาเรียกแปดโมงแล้ว เขาเรียกเหมือนตอนเช้าบ้านเอง อืมแล้วก็เนี่ยเอา กระดาษทิชชู่ไหน เอากระดาษทิชชู่ก่อน ลืมกระดาษทิชชู่ทุกที <laughs> เป็นไงเรื่องพี่น้องบ้าน ประเทศไทยเองอะ ร้อนมากไหม แต่พรส่วนมากจะมีแต่คลิปกินเนี่ย กินส้มตำทั้งนี้มันร้อนโพดแต่ว่าไม่ได้อยากกิน ยายพรไม่ชอบฟังนะ ยายพรเป็นคนกินข้าวเร็วนะไม่ได้กินข้าวช้า เพราะว่า สมัยก่อนทำนาทำไรไม่มีเวลานั่ง กินกับ คนโคราชเนาะ ข้าวคลุกข้าวข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็ยก กินตำทุ่งไร่ทุ่งนาพอกินเสร็จก็ลงลงนำนาเลย แล้วก็ มา อยู่กรุงเทพก็ทำงานเหมาใช่ไหมล่ะ พอทำงานเหมาที่นี่ก็ เวลาเรากินข้าวเนี่ยกินข้าวเนี่ย เราไม่มีเวลาจะนั่งหรอกเพราะว่าต้องรีบทำงานเหมา งานเหมานี่ต้องใช้เวลาเยอะ ถ้าเราไม่ใช้เวลาเราก็จะไม่ได้งาน โทรไปหาน้องปุ๊ ไม่อยู่ก็คนไหนไม่ตอบ สงสัยจะไปเที่ยวกับแฟนอ่ะ เมื่อวานนี้วันอาทิตย์เนาะ เลยมากินแตงโม ไม่อยู่ กินน้ำสิ วันอาทิตย์ที่ไรมาสายทุกทีแล้วพี่น้องเพราะว่างานเยอะ ขายอาหารเช้าเยอะเพราะว่าเขาหยุดไงวัน แล้วคนซื้อไปซื้ออาหารเช้าก็ ไปเป็นสายเพราะว่าเขานอนวันอาทิตย์อ่ะ แล้วก็เร่งงานวันนี้ทำงานเยอะ เสร็จแล้วเราก็ต้องล้างช่วยกันล้าง ล้างเสร็จแล้วก็กลับ ลากกันจะมัดเนี่ยมันร้อน ถ้าปล่อยลงมามันร้อน มัดไว้ ไปทำงานก็เป็นอย่างนี้แหละ มัดผมเนี่ย ร้อนมากแล้วเหงื่อออกมามันจะได้ไม่ตกหล่นออกมาใส่พวกอาหารพวกอะไรเนี่ย เราทำ เราทำหมั่นโถเนาะแล้วเราทำทำหมั่นโถแหละไม่ให้เหงื่อมันย่อยมาแล้วก็ต้องมัดไว้อย่างนี้ กินปีกไก่อีก ใช้มือพี่น้องขอโทษนะ ออกจากบ้านหกโมงเช้ากลับมา สองทุ่มครึ่ง อาบน้ำเสร็จ เตรียมของกำลังเก็บขยงขยับ มัดอย่างดี กลับมาไม่ทันรถขยะ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นไปนอนพวกอาเขากลับมาทีหลัง จะเขากลับบ้านตอนไหนไม่รู้ นอนรับ ขึ้นไปข้างบนก็ไปดูไลฟ์สดของน้องๆเขา ไลฟ์สดน้องๆเขาเมื่อเมื่อคืนเนี่ย ไลฟ์สดเราก็ตกเข้าไปเนี่ยแล้วเราก็นอนว่าเราต้องตื่นแต่เช้า ไลฟ์สดน้องๆแต่เขาทำ YouTube ก่อน <laughs> เขาเป็นรุ่นพี่นะ เราเพิ่งคลอด เก่งมากน้องๆอ่ะทำ YouTube เก่ง ทำคลิปทำอะไรก็เก่งไม่เหมือนเรา ได้แค่อย่างนี้กินอย่างเดียว ออกไปถ่ายข้างนอกบอกคำเดียวว่าร้อน ก็อยู่ไปงี้แหละพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเองก็คงอย่างนี้แหละ แต่ก็แตกต่างกันอย่างหนึ่ง อยู่บ้านเองต้องทำงาน วันวัน ไม่ทำก็ไม่มีกิน ขอโทษ เอฟ ซี ทุกคนนะเนี่ยกินข้าวเสียงดัง ชวนกระทบจาน การสงสัยจะโดนเอง แข็งแข็ง อ๋อ เอามา มามามากินข้าวด้วยกัน ปลาร้าซับหน่อไม้ต้ม ไก่ทอด ตบด้วยแตงโมตบท้าย กินพี่น้อง อืม แตงโมเอามาให้ญาติเขาปลูก เอาผ่าไปให้พี่ชายครึ่งนึง เสร็จแล้วก็ กินข้าวเสร็จ เดี๋ยวแงะปีกไก่สักน้ำนิดนึง น่าจะมีส้มตำที่นี่มะละกอไม่ค่อยมีต้องไปซื้อตลาด เวลาเรากลับมามันก็วายแล้วตลาด ไม่รู้จะคุยอะไรพี่น้องเอ้ย ว่าไม่มีคลิปให้พี่น้องดูก็เลยกินไก่นี่แหละ ไก่นะคนจีนเขาว่า ภาษาจีนมันนะครับนะ จี จี เนี่ย จีโร่ จีซื่อปัง ปีกไก่ ปีกไก่นี่ปีกไก่บนนะ ไม่ใช่ปีกไก่ล่าง ปีกไก่เนี่ย เรียกจีซื่อปัง จีซื่อปัง จีซื่อปัง จ้า จ้าแปลว่าทอด ทอดร้อนๆน่ะ ที่ว่าไม่ได้อวดเก่งนะหรือแบบได้ ไม่ได้อะไรมาก ได้แค่กินอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยที่พูดได้อะ ถ้ามากกว่านั้นก็ไม่ค่อยได้หรอกไก่เนี่ยไม่ใช่ทอดเองนะคะ เมื่อวานไป ไปวัดมา เอาพระไป ก็เลยกินที่นั่นก็เลยอร่อย ก็เลยซื้อมากิน เพราะที่นี่มันไม่มีแบบนี้ ที่นั่นมันมีแบบ เขาใส่พริกใส่กระเทียมใส่พริกไทยแล้วก็ทอด มันอร่อย มันเหมือนบ้านเองแหละ เนี่ยมาอุ่นๆกินเอาเขาไม่ค่อยกินกับพริกกินเก่งนะพี่น้อง กินจนอ้วน <laughs> มานั่งกินไก่ให้เขาให้เขาดูเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยสุภาพขอโทษเด้อพี่น้องเด้อเห็นพี่น้อง เห็นน้องๆเขาไลฟ์สดก็เก่งๆกันทั้งนั้นน่ะ พูดเก่ง แล้วก็น่ารัก น่ารักกันทุกคน เอฟ ซี <laughs> กระดาษทิชชู่ง่ายๆ ยกกล่อง ยกถุงมาเลย ยายพรกินเร็วกินกินข้าวอ่ะย้ายก่อนเด้อพี่น้อง วางไว้ตรงนี้ก่อน ต่อไปก็ เช็ดไม้เช็ดมือ ส้อมยายพรนี่นี่ใช้ส้อมอะไรกินแตงโมง่ายดี ต้องหาของดีดอกกินง่ายๆอยู่ง่ายๆตามสไตล์ สไตล์บ้านๆ นะ แตงโมพี่น้อง แฟน หั่นไว้ให้ <laughs> แกเกษียณแล้วเนาะแกอยู่บ้านก็ให้แกทำให้ไว้ให้กิน อยู่กันสองคน โทรศัพท์มาแล้วพี่น้อง เอาละพรไว้แค่นี้เด้อรับโทรศัพท์ก่อน ขอบคุณที่ยายพรกดกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอโทษนะคะโทรศัพท์มาค่ะ